ถึงเวลาเอารถไปล้างแล้วค่ะ สกปรกไม่ไหว เลยแวะไปใช้บริการ Proclean สาขาใหม่ที่ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คสาขานี้ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลย เป็นศูนย์บริการล้างรถแบบพรีเมียม ตั้งอยู่ที่ชั้น B1 บริเวณเสาที่ C21 นะคะ วันนี้ค่อนข้างมีเวลาก็เลยใช้บริการแบบจัดเต็ม ประทับใจหลายอย่างเลย เพราะบริการเขาละเอียดทุกขั้นตอน เขามีระบบความปลอดภัยที่ชัดเจนกว่าที่อื่นนะคะ จะมีการบันทึกวิดีโอสภาพรอบคันก่อนใช้บริการทุกครั้งเลย เก็บไว้หมดทั้งภายนอกภายในจะได้รู้ว่ารถมีรอยที่ไหนมาบ้าง เป็นวิธีที่ทั้งโปร่งใสและตรวจสอบได้นะคะ วันนี้เราก็เลือกเป็นบริการล้างรถบวกเคลือบเงาคริสตัลชายและปิดท้ายด้วยการทำความสะอาดด้านในด้วย steam ทั้งหมดใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ เริ่มด้วยการคลุมเบาะเพื่อไม่ให้ตัวของช่างสัมผัสกับเบาะนั่งโดยตรง ขั้นตอนในการล้างรถก็ละเอียดมาก ทั้งล้างตัวล้อและตัวรถก็แยกกันนะคะ ป้องกันไม่ให้เศษผงจากล้อขูดขีดตัวรถ และในส่วนของเครื่องมือและน้ำยาใดๆเขาจัดมาให้แน่นๆ ไม่มีวิธีลัดไม่ข้ามขั้นตอน เขาใส่ใจทำให้ทุกจุด ใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดเฉพาะ ซอกซอนแต่ไม่ทำร้ายผิวรถ บนหลังคาก็จะใช้วิธีปีนบันได ไม่เหยียบล้อไม่เหยียบตัวรถ เสร็จแล้วก็จะเป่าลมไล่น้ำตามซอก ต่อด้วยการเคลือบเงาแบบละเอียดยิบทั้งซุ้มล้อกรอบล้อกระจังหน้ารถออกมาเงาวับแบบนี้เลย ส่วนของด้านในก็จะใช้เป็นระบบ Premium Steam นะคะไอน้ำแรงดันสูงที่ซอกซอนเข้าทำความสะอาดได้ลึก เข้าถึงตามซอกมุมและสามารถทำความสะอาดคราบฝังแน่น แล้วปิดท้ายด้วยการอบโอโซนขจัดกลิ่นเหม็นอับปลอดภัยสำหรับบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงและเด็กแบบเราเลย ระหว่างรอเราจะขึ้นไปช้อปปิ้งหรือหาอะไรทานก็ได้เขามีระบบแจ้งเตือนผ่านไลน์ไม่ต้องคอยโทรถาม แล้วก่อนส่งรถเราก็จะต้องตรวจสอบโดยละเอียดอีกครั้ง โดยรวมแล้วคือประทับใจที่นี่มากๆเลย ที่ดีไปกว่านี้เขามีรับประกันความสะอาดภายนอกด้วยนะคะแค่ขับรถออกไปแล้วเจอฝนตกหรือรถเลอะภายใน 72 ชั่วโมง ล้างใหม่ให้อีกครั้งที่สาขาไหนก็ได้ Proclean สาขาเซ็นทรัลดุสิตพาร์คนะคะ เป็นสาขาที่เปิดใหม่ ก็เลยมีโปรสุดพิเศษเฉพาะสำหรับที่นี่ด้วย ใครสนใจอย่าลืมเข้ามาใช้บริการกันนะคะ นอกจากจะได้รถสะอาดๆกลับไป จะได้รับบริการที่ประทับใจแบบเราแน่นอน